โอ๊ยโอ๊ย
ยาวไปนู่นเลย ตรงกลางไม่ต้องฉีดแล้วแม่ฉีดเอง อ่า แถวกลางไม่ต้องฉีดแม่ฉีดเอง ใกล้ๆสิลูก ใกล้ๆ อ่า นั่นแหละ ครบทุกใบหรือยัง
ไปแล้ว
อ่า ทุกใบแล้วก็เปลี่ยนต้นเลย ใกล้ๆครับ
ไม่มานานมาไหม
ไม่มาหรอกฉีดกันไว้
ทำไม
เอาน้ำส้มสายชูฉีดกันไว้
ทำไม แมลงตายยัง
ยังไม่ตาย
ทำไม
ไม่ทำไมหรอก ก็ฉีดไม่ให้มันมาเกาะต้นพริกเราไง
มันจะได้ตายเหรอ แม่แค่ฉีดต่างๆวันนี้ก็ได้นะ
ฉีดต่ำๆ ถ้าฉีดสูงมันจะปลิวเข้าตาไง มันเป็นละออง อุ้ยน่าเกลียด หนูทำอะไรอ่ะ พอแล้ว เปลี่ยนต้น ตรงกลางแถวกลางไม่ต้องฉีดแล้วแม่ฉีดเอง หนูฉีดแต่รอบ ข้างนอกอ่ะ เออ
ตรงนั้นด้วย
อืม ยาวไปนู่นเลย ถึงกำแพงใช่ค่ะ
ใช่หมดเลยเหรอ แม่มันในนี้มันมีไหม
อะไรหรอ
เนี่ย
แมลงอะเหรอ ต้นกล้วยไม่มีแมลงหรอก
นะ
อืม
ไม่อ่ะ
ไม่มี แม่รดน้ำทุกวัน
พอมันโดนน้ำแล้วมันไม่แม่เราเอาเอาน้ำแล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่ด้วยนะมันจะได้ตาย
เอาอะไรคะ
ปุ๋ย
ปุ๋ย
ปุ๋ยแบบนี้ที่ถูกจับที่บ้านนั้นไงแล้วก็ต้องล้างมือด้วยนะ
ที่ไหนหรอ
ที่คุณลุงบอกนะ
ที่คุณลุงบอก
ใช่
ร้านร้านขายต้นไม้อะเหรอ
ใช่
อืม
แม่ต้องล้างมือด้วยนะ
อืม แม่ยังไม่ได้ซื้อปุ๋ยเลย
รู้แล้ว
ที่ไหน
แม่ใช้หมดแล้วไง
นะคะ
ใช่
อืม
วันนั้นแม่เห็นหนูเห็นแม่ซื้อมาแล้วก็ใส่ตรงให้หมดเลย
อืม
แล้วแม่ก็หมดแล้วด้วยแล้วก็แล้วก็แม่ทำไมยังไม่ซื้อหลายวันแล้วไง
อืม แม่ว่าจะไปซื้อหนูอยู่บ้านคนเดียวนะ
ครับโอ้ยครับ
อ่าไม่เป็นไรหนูอยู่บ้านคนเดียวนะ
ครับ
เดี๋ยวแม่ไปหน้าปากซอยแป๊บนึงนะ
แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวก็ น่าจะไปก็ยังไม่ไกลหรอก
อ่าหนูอยู่ได้ไหม
ได้
อ่าโอเคถ้าแม่ไปก่อนนะ
ครับ
แล้วแม่บอกลุงไว้นะแล้วแม่ไปบอกลุงไว้นะ เอาไหม นี่นะมันมีสองอันนะแม่เตรียมมาให้แล้วนะสีชมพูอันนึงอะถ้าหมดอะถ้าแม่ยังไม่กลับมา หนูฉีดสีม่วงเสร็จหนูก็มาเอาสีชมพูนะคะ
ครับ
เอาแม่ไปก่อนนะคะ
ครับ
ตั้งใจฉีดนะไม่ต้องแถวกลางไม่ต้องฉีดนะเดี๋ยวแม่ฉีดเองนะ
แบบนี้เหรอ
ค่ะแถวกลางไม่ต้องฉีด
จากนั้นเหรอ
อืม
ตรงตรงด้วยเหรอ
ค่ะ
ตรงนั้นเราต้องเปลี่ยนไปนะ
ค่ะแล้วแม่ไปซื้อยาสูบด้วยเอามาแช่น้ำสักสองคืนแล้วก็มาใส่
ครับครับ
โอเคแค่นี้นะไปก่อนนะ
ครับ